สบายดีพี่น้องสบายดีเฮ็ดเกวมาเรีนกินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยมอนี่เด้อมักเผ็ดจีมักเผ็ดเผาใส่ขกแล้วก็ตำ พักบัวเข้ามกไฟแล้วเราลงใส่ขกแล้วก็ตามเอาเกลือใส่นิดหนึ่งเพื่อความแหลกพี่นนอะเอาเกลือใส่ ถ้าเฮาก็เอามะเร็นลงมกเร็นเฮาจีสุกเรียบร้อยเฮาก็เอาเปลือกมันออกเนาะเปลือกมันออกเลยก็มาตำพี่น้องเอ้ยเสพเสจเสพอย่าบอกไผ่เสพเสพอย่าบอกไผเห็ดเองกินเองปลอดสารเคมีสวนพักในครัวเรือนอยากยำอะไรก็เก็บมากินพี่น้องเลย น้มปลาเด็กต้มเรียบร้อยเอาลงใส่พี่น้องพี่น้องนาำประเด็กลงใส่ปรุงรสลดล้วยซุลดน้อยนอึงอยากนั่นเท่าก็เอาหอมป่อมเนาะลงใส่หอมป่อมเนี่ยโคตรงามพี่น้องเลยงามกระดกกระดด ใส่น้ำมักเนี่ยโอเห็นผลทันใหญ่พี่น้องเอ้ยน้ำมักยูรินีน้ำมักฮอร์โมนไข่น้ำข้ามาบอกไม่ยังเดี๋ยวเอาหดโอ้ยชุดยอดชุดยอดเป็นซอยกลองหอมลงใส่ลวกความนัวความหอมพี่น้องเจลมักเล่นกินกระปิ่งปลาเนี้ลวกมะเขือลวกหมักใส่ หมอกมังฮะเกลือหมักมังๆฮะน้อเขาเอื่อนมักใส่ไล่พ่อแม่เขาเอื่อนมามักใส่ไล่บางคนก็เอื่อนมามักฮะน้อพี่น้องชุดยอดชุยอดเสร็จเลย เจมบอกลินไปน้องมากินน้ำกันมา Sí, la otra. Ah, sí, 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 มักใส่รึเปล่าก็บารีคมมาได้แล้วพี่นะเขาบอ,อกคมมาได้ก็ได้กิน คืออมวานมาเขือนี่สหลวกเรื่องบัวหลวก็แสบรืกกะะรอกะร,อรอกะด้บัวหลวกระไดเป็นน้ำแสบ Si lao thì mắc mặt, chuyên cấp trẻo cấp quần ba thì nhanh nhìn, đại vớt, ปีนป้าอือบว่ะสุดป้ามาใส่ตัวเย็นอือบว่ะป่นกิดน่ะชอบแดกหน่อยน่เอ้ยมากมากลบมาแล้วบางนี้ Y boom, mm -hmm. lo a, no? กติดตามเยอะขึ้นหรอเด้อใครจะกดติดตามข็อย่างให้มีแรงทำให้รวยถูกเว้รวยเงินเด้อผู้ใดกดติดตามให้แรงให้รวยถูกเว้รวยเงินใหญ่ๆใหญ่จนมีแรงรวย